สอนหน่อยสอนหน่อยสอนหน่อย
<coughs> นี่คือขั้นตอนที่ easy ในการสอนนะครับ นายต้องทำแบบนี้ได้ก่อน
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
ส่วนผมอยู่ผมก๊อปไปฮะนะครับผมเดดเดดเดดดับเดเบดพาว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 เอ้า เอ้า ในแถบชุมชนเราโพสอะไรบ้างว่า อืม อืมเฮ้ยอะไรเนี่ย บีทบ๊อกตามใจคนดูอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลย ทำในเกม VRChat นะ สี่เดือนที่แล้ว อะไรครับเนี่ย เฮ้ยผมลืมได้วันเนี่ย โอเควันนี้เราก็จะมาทำดีกว่าครับผมผมลืมไปซะแล้วว่าผมโพสต์บีทบ๊อกตามใจคนดูนะครับโอเคครับเราก็อ่านคอมเมนต์นะครับผมโอเคผมคนแรกนะครับ บีทบ็อกซ์บัตบัตบัตสมันดับสมาสบาลาเฮโยบัสบอะไรวะเอาดีดีกว่าบีทบ็อกใส่คนอื่นที่ไม่รู้จักเป็นเสียงตนและพอเขาพูดอะไรก็ตอบว่าจีหอยและพูดว่านายก็เป็นพีเสดอได้นะ อะไรกันครับเนี่ยโอเคผมผมก็จะทำตามสัญญานะครับผมจะทำตามคนดูนะครับโอเคเริ่มกันเลย <laughs> ขอบคุณ fan art สวยๆด้วยนะครับผม โอเคเราเจอแผนการอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับผม
เอา
ถ้ารู้สึกว่าออกมารู้สึกถูกใจก็ใช้ตัวนั้นแบบถาวรเลยคือแบบแม้แต่ตัวละครตัวนี้ก็จะไม่ค่อยเล่นละจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนจ้างให้คนมาทำแบบเป็นแนวแบบนั้นแหละ
ผู้ชายนะโอเค
ใช่เป็นผู้ชายอะ
เขาเป็นโรคติดต่อเว้ยผมก็ไม่เชื่อผมก็เลยไปดูคลิปสัตว์หาวหาวตามเลย <laughs> ไปดูแบบแมวหาวไปดูฮิปโปหาวอย่างเงี้ย ยังมี beatbox อีกเหรอ
จีหอย
พศสองเดือนนี้ยังมี beatbox อีกเหรอ
จีหอย
โอ้โห
นายก็เป็นได้นะพีเสดิร์ด
อือฮึน่าจะไปเล่นเกมอื่นแล้วล่ะ
อืมเคยตัดเด็ก
จีหอย นะเป็นได้นะพีเสด็จ
หรอ
นะเจ้ากบ
หรอ
นายเป็นพีเสด็จได้นะเจ้าเจ้ากบ
อ่าคุยคนเดียวอยู่แล้วล่ะเจอคนนี้
เฮ้ย สอนหน่อย เฮ้ย ลิปโลขอลิปโลลิปโลลิปโล เฮ้ยโค
ฟังช้าๆนะ
ทีสแน เฮ้ยสอน สอนหน่อยสอนหน่อยสอนหน่อย
<coughs> นี่คือขั้นตอนที่ easy ในการสอนนะครับ นายต้องทำแบบนี้ได้ก่อน
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
สอนวิ่งสอนสอนลิปโลลิปโลขอลิปโลลิปโลลิปโล
<laughs> ลิปโลเออลิป
ทำไงอ่ะ
ลิปโลนายก็นะก็เอียงปากแล้วก็ดูด อ่ะได้ไปลิปโลเลย <laughs>
ไม่ได้อ่ะลม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย มันเป่าลมออกมันเป่าลมออก
ใช่เหรอเสียงลิปโลเลยนะเมื่อกี้เสียงลิปโลเลยนะ
เจ้ยโอ้ยไม่เอา ไม่เอาดูไม่ได้
เฮ้ยไหนไหนทำไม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 
ทำไมไหน
เฮ้ยเขาทำถูกเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ
ผมโดดลงไปเลย
นี่มันพระเจ้าจอร์จมันสุดยอดมากนะครับ
ไอ้ลูกกระจอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สอน
สวัสดีครับ
โดดไงเอ้ยทำไงอ่ะ
หิวจัง
นี่ไอ้นายก็เอียงปากแล้วก็ดูดปังปังปังเข้าไปมันก็มันก็จะได้เป็น
ทุกคนทำอะไรกันนะครับ
อืมทำใจแม่รักเธอ
เฮ้ยทำไม่ได้
<laughs> บีดในน้ำครับ อืมน่าสนใจนะครับเนี่ย โอเคครับไปดูกันเลยโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ใน world ที่มีน้ำนะครับผมอืม โอเค ผมจะ beatbox ในน้ำนะครับ ตายพอดีให้พี่บีทบ็อตตรงกลางศาลาพักใจครับ บีทบ็อต What What the ตอนนี้ผมก็จะมาบีทบ็อกตรงกลางศาลาพักใจอ่าเนี่ยตรงกลางเริ่มมันเลยดีกว่านะครับ
บัวบัวเซนเทนอัอะไร
ใครเป็นคนรู้บ้าง
ครับ
เคเค
ใช่ครับ
เชียบ แม่
ครับอาจารย์
เย็ด ว้าว
บีทบ็อกโสคนในเกม
เย็ดเย็ดเย็ดไม่ผมช็อตแล้วครับเนี่ยกันน้ำลายกระเด็น
สุดยอดไปเลยครับอย่างนี้ต้องลงแข่งแล้ว
ขอบคุณมากครับ Nice Nice
bro.
Nice Nice
ดูของผมนะ
เอาดีๆเอาดีๆสิดีๆสิ
อะไรเนี่ย
พี่พี่ฮัลโหลพี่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 รู้จักไอ้ดีโลไหมรู้จักดีโลไหม
รู้รู้รู้จัก
สอนสอนผมหน่อย
ดีโลดีโล
ไอ้ลองทำเสียงเบสสูงๆเหมือนดีโลเขาหน่อย
โอ้ยากนะ
I don't go with the basic go to the bum shop everybody get go
เฮ้ย
ไม่ไม่พี่เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังพี่
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ขอ
ครับ
ขอเสียงเบสแบบ สักกี้หน่อย
พอมันสักครู่
เฮ้ย นี่ของจริงว่ะฝึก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 กี่ฝึกมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เดือนหนึ่งครับ
โอ้ ยอดยอด
โอเคครับ โอเคครับ โหโห โอ้โหทำทำผมทำเสียงทำเสียง ไม่ได้วะ ไม่ได้ฝึกเลย